โคตรเสียวอ่ะเฮ้ยกลัวทำพังอ่ะ อุ้ยเสียวเนี่ยเสียวเนี่ยจะหักไหมจะหักไหม โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับตี๋iceนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสถานที่นิดนึง แต่ก็คือออฟฟิศอาตี๋รีวิวเหมือนเดิมนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ให้เหมาะกับบรรยากาศนะ เพราะว่านะครับวันนี้เนี่ยทาง Focus นะครับเขาก็ได้ให้ฟิล์มตี๋iceมานะครับ เพราะว่าเขาออกฟิล์มตัวใหม่คือ Focus Ultimate Glass ตัวนี้นะครับผม ซึ่งทาง Focus เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็นะครับก็อาจจะได้รับเครื่อง iPhone สิบสอง ไม่ว่าหรือว่าเป็น iPhone สิบสอง Pro Max หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาใน iPhone สิบสอง นะครับทาง Apple เขาบอกว่าหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Ceramic Shield นะครับช่วยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่ง ยังไงเราก็ไม่ไว้ใจอยู่ดีนะครับ ยังไงต้องหาฟิล์มมาติดอยู่ดีนะครับในทาง Focus ก็เอาฟิล์มตัวนี้มาให้ตี๋iceนะครับมาทดสอบนะครับให้เพื่อนๆดูกันว่านะครับตัวฟิล์มที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดของทาง Focus เนี่ยผ่านมือตี๋iceแล้วเนี่ยมันจะแข็งแกร่งสมชื่อหรือเปล่านะฮะเพราะว่านะครับทางอาตี๋รีวิวนะครับเขาก็ได้แต่งตั้งนะครับตี๋iceเนี่ยว่าเป็นตัวทำลายล้างแห่งออฟฟิศนะครับผมไม่ว่าจะติดฟิล์มอะไรมานะครับฟิล์มก็จะแตกนะครับผมซึ่งล่าสุดนี่นะครับผม แตกไปแล้วนะฮะเออนะครับผม แล้วถ้าใครได้ดูนะครับคลิปที่ พูดเตือนนะครับเกี่ยวกับ iPhone สิบสอง ว่ากล้องหลังเนี่ยต้องติดฟงติดฟิล์มด้วยนะครับไม่งั้นกล้องหลังมันจะแตกซึ่งตัวนั้นก็เป็นของ ตี๋ice เองนะครับกล้องหลังก็แตกไปแล้วนะครับ <laughs> นะเลยได้ตำแหน่งตัวทำลายล้างฟิล์มมานะครับเลยจะมาทดสอบตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบความแข็งแกร่งของ Focus Ultimate Glass ตัวนี้กันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบความแข็งแกร่งของฟิล์ม Ultimate Glass ของ Focus กันเลยนะครับ ซึ่งรุ่นที่จะเอามาทดสอบนะครับ อาจจะไม่ใช่รุ่น iPhone สิบสอง นะครับผม เพราะว่าเพราะว่าฟิล์ม Ultimate Glass ตัวนี้ของ Focus นะครับเขาไม่ได้ทำมาเฉพาะว่าแบบเอ้ยต้องรองรับแค่รุ่นใหม่อย่าง iPhone สิบสอง เท่านั้นนะครับ รุ่นเก่าๆเขาก็รองรับนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเอ็ด iPhone เท็น เอส นะครับผม iPhone เท็น iPhone แปด iPhone เจ็ด เนี่ยเขาก็ทำมารองรับเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ iPhone สิบสอง เท่านั้นนะครับผม ซึ่งรุ่นที่เอามาก็คือ iPhone เท็น เอส Max นะครับผมตัวนี้นะครับติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูว่าความแข็งแกร่งเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตัว Ultimate Glass ตัวนี้เนี่ยได้รับความแข็งแกร่งอยู่ในระดับ เก้า เอช นะครับผมซึ่ง เก้า เอช ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นความแข็งแกร่งสูงสุดนะครับของตัวฟิล์มอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเวลาเราใช้งานหลักๆเราใส่กระเป๋ากางเกงนะครับเราใส่กระเป๋ากางเกงแล้วเอาไปเจอกับพวกเหรียญนะครับผมพวกกุญแจรถรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอามาเทียบกับตัวไขควงแล้วกันนะครับน่าจะป้องกันรอยขีดข่วนได้แบบสบายๆนะครับนี่ เนี่ยถูๆถูๆไปนะครับก็สบายมากนี่ ถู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 ไปนะครับ อันนี้เนี่ยเรื่องรอยขีดข่วนน่าจะ สบายๆกับตัว Ultimate Glass ตัวนี้นะครับ นะโอเคซึ่งรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับมันก็น่าจะทำอะไรตัว Ultimate Glass ตัวนี้ไม่ได้หรอกนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการทุบเลยดีกว่านะครับทุบเลยนะทุบเลยนะครับผมแต่เอามาทุบกับตัวนี้มันก็จะดูรุนแรงจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันก็มันก็แพงกันเนาะเออจะมาทำการทุบกับตัวนี้นะครับผมทุบกับตัวนี้มันก็คือฟิล์มตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวจะไปทุบกันเลยแล้วกันซึ่งซึ่งซึ่งก่อนที่จะไปทุบนะแวะแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทาง Focus นะครับเขาได้บอกว่าฟิล์มตัว Ultimate Glass ตัวนี้เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีนะครับในการอบเนี่ยสองครั้งนะครับแล้วก็มีการอบที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นจนทำให้ฟิล์มเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นได้ในเวลาเดียวกันเออนะครับแล้วเขาบอกว่าเออสามารถงอได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูว่านะครับมันงอได้อะไรยังไงขนาดไหนเอออย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับนะโอเคมาลองงอดูนะครับลองงอดูนะครับเขาบอกงอได้เต็มเต็มที่เลยนะฮะ อุ้ยเสียวเนี่ยเสียวเนี่ยจะหักไหมจะหักไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยงอได้เยอะอยู่นะ เอ้ย อุ้ยโหดอยู่นะโหดอยู่นะ โอ้ยอันนี้สุดสุดแรงนะเนี่ยโอ้ย อุ้ย เฮ้ยดูดิ มันงอได้อย่างนี้เลยอะ นี่นี่โอ้โห โหดจัดโหดจัดอันนี้ยอมอันนี้ยอมโหดจัด ดีกลับมา เฮ้ย ไม่มีการแตกใดๆทั้งสิ้นเอ้ยโหดอยู่โหดอยู่นะถือว่าเป็นฟิล์มที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็งอได้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเรื่องของความแข็งแกร่งด้วยการไปทุบละกันนะทุบเลยนะครับผมบางคนเอาไปตกใส่พวกหินพวกดินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจอพวก หินขูดหน้าจอหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองมาขูดดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงอ่ะอันนี้แวะแวะนี่อีกทีนึงกันนะฮะ นะครับผมโอ้โหสบายโอเคซึ่งเดี๋ยวก็จะมาทุบเลยนะครับจะเอาสันไขควงนี่แหละนะสันไขควงที่มันเป็นพลาสติกนะครับและกับแรงมือของตี๋ไอเนี่ยเออดูว่ามันจะทนได้เบอร์ไหนนะครับผม เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะไม่ได้เบาๆนะครับแต่หลายคนคิดว่าเฮ้ยตี๋ไอออมมือหรือเปล่านะครับไม่ได้ออมมือนะครับผม อือ ได้นะได้นะได้นะยังไม่มีรอยร้าวหรืออะไรเลยนะครับผมถือว่าโอเคอยู่นะครับในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกตรงนี้เนี่ยถือว่าน่าจะสบายๆนะครับ นะ นี่นะฮะโอเคหลังจากผ่านด่านการใช้สันไขควงนะครับกระทุ้ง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 จากตี๋iceไปเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าดูถ้าดูนะก็ไม่ได้เบามือนะครับไม่ได้ออมมือใดๆทั้งสิ้นนะครับมันก็ยังคงมีความนะครับ คลีนคลีนสะอาดสดใสเหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ไอการทุบตรงกลางแบบนี้เนี่ยมันธรรมดาอะไรมันก็ทนได้สิไอตรงที่แตกบ่อยๆนะครับคือตรงขอบนะครับผมขอบจะแตกบ่อยที่สุดนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมาทำการนะครับเอาตัวของฟิล์ม Focus Ultimate ตัวนี้เนี่ยทาง Focus เขาก็บอกว่าขอบเขาเนี่ยมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการเอาไปผ่านเทคโนโลยีที่ชื่อว่าเซงพัทนะครับในการแบบลบรับขอบอะไรแบบนู้นเขาไปแช่น้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมทำให้ขอบมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับจะทำการสับนะครับสับด้วยนะสับไอ้โต๊ะนี่แหละสับโต๊ะนี่แหละเขาบอกว่าสับเนี่ยสับโต๊ะได้ด้วยนะครับผมเออจะจริงแท้แน่นอนขนาดไหนนะครับมาพิสูจน์กันเลยละกันเอ้ยมันต้องผ่านมือทำลายล้างอย่างตี๋iceนี่ อาชา อ่านะครับสับเลยนะอ่ามา เฮ้ยอันไหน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  แล้วนะเอาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนเห็นไหมเห็นมันกระจายไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง อุ้ยอุ้ยกระเด็น ไม่ใช่เศษไม่ใช่เศษกระจกนะเศษไม้เนี่ยกระเด็นเข้าตาเนี่ย โอ้โห เอ้ย ได้นะได้นะขอบแข็งอยู่นะขอบแข็งอยู่นะเนี่ยดูตรงนี้เลยดูดู ดู นี่ นี่โอ้โหตัดไม้ขาด
Oh my goodness.
นี่นี่ ดูฮะ ยังคง สดใสสวยงามเฮ้ยถือว่า ด่านเอามาเจอกับขอบโต๊ะนะครับผมกับขอบฟิล์มกับขอบโต๊ะเนี่ยสบายสบายนะครับผมนี่ถือว่าถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมกับตัว Ultimate Glass ที่ทาง Focus เขาบอกแข็งแกร่งที่สุดก็แข็งแกร่งจริงๆ ซึ่งในเรื่องของการ drop ทง drop test นะครับผมทาง Focus เนี่ยเขาก็ได้ไปลองทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาคลิปจาก Focus เนี่ยมาให้ดูนะครับ เพราะเขาเอาไปทดสอบกับตัวของ iPhone 12 Pro Max นะครับ drop test เนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตรนะครับก็ทดสอบมาแล้วนะครับถือว่าสบายๆนะครับผมกับตัวของ Ultimate Glass ตัวนี้นะฮะโอเคถึงแม้ว่าทาง Focus นะครับเขาจะทำการทดสอบ drop test มาเนี่ยสามเมตรเงี้ยมันก็สบายๆนะครับแต่ไอก็รู้สึกว่าไม่แล้วใจอยู่ดีนะครับผม <laughs> ก็เลยอยากจะลองเอามาทดสอบด้วยตัวเองจริงๆเลยนะครับว่ามันผ่านมือตี๋iceจริงๆเนี่ย drop test จริงๆเนี่ยมันจะรอดไปได้ไหมนะครับผมซึ่งก็ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Ultimate Glass ของทาง Focus นะครับผมซึ่งก็จะ drop test นะครับ ประมาณสักกี่เมตรเดหนึ่งเมตรแล้วกันประมาณหนึ่งเมตรอ่ะประมาณนี้ นะครับผมดูว่ามันจะรอดไปได้ไหม เอาแล้วนะครับโคตรเสียวอ่ะเฮ้ยกลัวทำพังอ่ะ อุ้ย โอ้โห ยังคง สีสัน สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับผ่านมือตี๋ไอแล้ว drop test ประมาณหนึ่งเมตรนิดๆนะครับผมถือว่าโอเคถือว่ารอดเลยนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับผมตัวของฟิล์ม Ultimate Glass ของ Focus ตัวนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับการรับประกันนะครับหนึ่งปีด้วยนะครับถ้าเกิดแบบไปตรงไปแตกอะไรแบบนี้นะครับผมมีรับประกันหนึ่งปีให้เลยนะครับสามารถไปที่บูธของ Focus ในห้างอะไรเงี้ยเอาไปสอบถามของการรับประกันได้นะครับผมถ้าใครแตกภายในหนึ่งปีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ผ่านการ drop test จากตี๋iceไปแล้วนะฮะเฮ้ยถือว่าของจริงเออซึ่งราคาค่าตัวของฟิล์ม Ultimate Glass ของ Focus ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแข็งแรงแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขนาดนี้เนี่ยมันจะราคาเป็นหลักพันหรือเปล่านะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมตัวของ Ultimate Glass Focus ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบ บาททุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง iPhone สิบเอ็ด iPhone เท็น เอส เนี่ยราคาเดียวกันหมดเลยนะครับผมแน่ใครสนใจนะครับไปสอยกันได้เดี๋ยวตี๋iceจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่คำอธิบายนะครับผมไปตามสอยกันได้นะฮะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดเถอะนะฮะจะได้ป้องกันมือถือของเราจากอุบัติเหตุเรื่องของอาการตกกันอะไรเงี้ยนะครับจะได้ช่วยได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาทดสอบให้ดูประมาณนี้กับความแข็งแกร่งของฟิล์มตัวใหม่ Ultimate Glass ของ Focus นะครับว่าแข็งแรงจริงๆผ่านมือตี๋iceเนี่ยถือว่าเฮ้ยไหวนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะฮะเผื่อบางคนที่ได้ iPhone ใหม่อยากจะติดฟิล์มนะครับไม่รู้จะติดตัวไหนดีเอา Ultimate Glass ตัวนี้ไปเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมอ่ะฝากแชร์ไปด้วยสำหรับคลิปนี้ตี๋iceก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีนะครับ เฮ้ย